นะครับ ราช
เพชร
ไทยก็พยายามวิ่ง
เพชร รอพี่ก่อนนะ รอพี่ก่อนครับ
โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวข้าเดี๋ยวไปเลย ขวัญเมืองเขาไม่เห็นเหรอ เพชรลากำลังวิ่งตามม้าป่านไป อันตรายด้วย
ไม่ใช่ ใช้สติหน่อยสิเพื่อน เพชรลาเธอกำลังโกรธอยู่ ตามไปก็โดนตบ มีปัญญาอยู่กับตัวจะไปกลัวเลย เพื่อนลืมไปได้หรือเปล่า ตอนที่ก็ออกจากสำนักหลวงตา หลวงตาให้อะไรเพื่อนมา คาถาแปลงร่างกับคาถาทำน้ำมนต์
หมายความว่าไง
เพื่อนรู้อยู่เต็มอกอยู่แล้วว่าจับไม่ได้เลยม้าตัวนั้น เพชรลาเห็นไอ้ม้าตัวนั้น เธอก็ชอบ แต่เพื่อนจับไม่ได้จะทำไง แปลงร่างเป็นม้าทอง ใช้คาถาหลวงตาสิ แปลงร่างเป็นม้าทองเป็นม้าที่สวย แล้ววิ่งไปดักหน้าเพชรลาเขา พอเจอเพชรลา ก็ให้เพชรลาขี่กลับแผ่นดินไปเลย แค่นี้เรื่องก็จบพอถึงแผ่นดินแล้ว เราจะนำขันน้ำมนต์ลุกหน้าให้กับเพื่อน แค่นี้เพื่อนก็อยู่กินกับเพชรลาแล้วจะไม่เหนื่อยจับมันทำไมเลยม้าตัวนั้น
แต่เพื่อน แต่ถ้าคิดว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นขอบใจ
เรื่องความรักไม่จำเป็น ถ้าเพชรลามาได้ยินคำนี้ ฉันสาบานได้เลย เพชรลาไม่ยอมมากับเพื่อน จะบอกให้ ก่อนจะพาเขามา พูดกับเขาไว้ว่าไง เว้นไว้แต่ดาวกับเดือนที่หาให้เขาไม่ได้ แต่นี่แค่ม้าตัวเดียวจับไม่ได้ สำหรับเพื่อนความรักเป็นไงฉันไม่รู้ แต่ฉันความรักมันยิ่งใหญ่ที่สุดเลย เพื่อนไม่ทำไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันขวัญมือ ทำแพ้เพื่อนก็ได้รอก่อน
ช้าก่อน
ไม่รอ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลครับ ที่มอบให้กับพระเอกน้องเอ็กซ์ของเรา
ครับ ครับ เราขอขอบใจ ในความหวังดีของท่านขวัญเมือง แต่ถ้าเกิดว่ามันจนปัญญาได้จริงๆเราขวัญชัยก็จะขอแปลงร่างเป็นม้าทองเอง
เออมันต้องอย่างนี้สิรอก่อน
อยู่นี่ ผู้หญิงเอาแต่ใจตัวเองทุกคน ไม่รู้ป่านนี้เป็นยังไงบ้างพี่ชลา
ไง อ่ะ
ขอบใจนะ
รีบๆเข้าเพชรชาไปไกลแล้ว
ขวัญเมือง
ฮะ
อย่าลืมนะเราทั้งสองคนเป็นเพื่อนร่วมรักสาบานกัน
รู้แล้วนะ ไว้หน่อยเพชรชาไปไกลแล้วเดี๋ยวตามเธอไม่ แปลให้สวยๆนะเพื่อนนะ
ขอบพระคุณที่เมตตา ต่อจากนี้ข้าพเจ้าขวัญชัย จะขอทำการแปลงร่างเป็นม้าทอง ขอให้บุญบารมีของข้าพเจ้าจงไปอยู่กับเธอ ปกปักรักษาข้าพเจ้าขวัญชัยด้วยเถิด เมื่อจบชุมนุม เทวดา ด้วยทันใด เจ้าขวัญชัยแปลงร่าง เอ้ยแปลงร่างเป็นมา ทองเอ๋ย
ด้วยความรักครับ จึงได้ทำน้ำมนต์ไว้ในขัน เมื่อร่างของพระองค์กลับกลายเป็นม้าทอง ถ้าจะกลับมาเป็นมนุษย์ก็ต้องเอาน้ำมนต์ที่อยู่ในขันลดร่าง แล้วจะกลับมาเป็นราชบุตรสัญชัยดังเดิม ขวัญเมืองก็ถือไว้ พระเอกทองหยอดหายไป พบกับพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกสอนรามเอกราชรุ่งท่าเรือครับพี่น้องน้องแบงค์ของเรา
โอ้โห ขวัญชัย
รับบทเป็นม้าทองครับ เอกกับพระเอกทองหยอดอยุธยา
โอ้สวยมากเลยเพื่อน
โอ้ ลูกเอ๋ย กลายร่าง
โอ้ขวัญชัยสวย
มา ลัดลก ยกยัง ต้องกลายร่าง ยกย่อง ขโมย ขานพัก คนมีรัก มาตาบอด ชาตินี้ เห็นที่ ไม่ได้กอดที่ตาบอด แล้วน้อง นี่แหละคือต้น กำเนิด ที่ จะเกิดเป็นเรื่อง เพราะเพชรรา กับขวัญเมืองเกิดเป็นเรื่อง สนอง เพราะกรรมเขา กับที่เรามาเกิด เป็นต้น กำเนิด มาทอง
ขอบคุณนะครับสำหรับได้รางวัลครับมอบกับเด็กสอนรามของเรา ขอเวลานิดหนึ่งครับ ขอเวลานิดหนึ่ง กราบขอบคุณนะครับ ขอเวลานิดหนึ่ง นิดหนึ่งนะครับครับกราบขอบคุณนะครับ
ขวัญชัย อย่ามัวช้าเลยเพื่อน รีบไปดักหน้าเพชรลาเพชรลาน่ะไปไกลแล้ว พอไปดักหน้าเพชรลาแล้วพาเพชรลากลับแผ่นดิน พอถึงแผ่นดินเราจะนำขันน้ำมนต์ ขันน้ำมนต์เพชรลา ไอ้ขวัญชัย ถ้าไม่มีขันน้ำมนต์ใบนี้สักใบเพชรลาต้องเป็นของกูแน่ เอาอย่างนี้แล้วกันนะ มึงน่ะได้ดีกว่ากูมาตลอดเพชรลาน่ะกูขอดูแล กูชอบให้มึงอยู่ในร่างม้าแบบนี้ว่ะจงอยู่ในร่างม้าตลอดชีวิตด้วยจำไว้
โยน ขันน้ำมนต์ลงพื้น น้ำมนต์ก็หกสิบ ขวัญชัยจะกลับมาเป็นมนุษย์ได้หรือไม่คงติดตามกันต่อพี่น้อง
มันสายฟ้าผ่าพัง ลงกลางใจ ดูหรือกู ทำได้ ไอ้คนเมือง เพราะเพชรรารูปหล่อเจ้าก่อเรื่อง ไอ้พันเมือง ทรยศ ก็หมด
ไอ้หนูรางวัลหน้าเวทีลูก
ใจ
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจครับ เดี๋ยวทางนี้ชมบทบาท จากผู้นำทีมงาน พระเอกสอนรามเอกท่าเรือท่าเรือนะครับสายเลือดของพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้ว เรียกว่าหาชมกันได้ยากนะครับ การไร่รำระบำหัวม้าแบบนี้ สำหรับเรื่องยุพราชม้าทองนี่ตั้งแต่พระเอกสอนราม อายุหกขวบกว่าครับสร้างชื่อเสียง ให้พี่น้องรู้จักกันทั่วครับพี่น้อง ปีนี้ยี่สิบกว่าเลยครับพี่น้อง โดยเฉพาะเป็นนักเรียนพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนสุดาสองปีนะครับ ปีห้าหนึ่งและก็ปีห้าเจ็ด ตอนนี้ราชบุตรขวัญชัยอยู่ในร่างของมาทอง ด้วยความอิจฉาของราชบุตรขวัญเมือง แต่ครับถ้าไม่มีขวัญชัยอยู่แล้ว เพชรราต้องตกต้องเป็นของเขา ดูสิว่า จะมีโอกาสกลับมาเป็นมนุษย์ได้หรือไม่ครับพี่น้อง เป็นมางี้ก็อดเที่ยวโลตัสบิ๊กซีเลย ครับเดี๋ยวดูการหยอกย่างโดด หาชมกันได้ยากครับพี่น้อง ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆขอบคุณพี่น้อง หลายๆสถานที่ครับที่ติดตาม เป็นกำลังใจกับทีมงานของสอนรามน้ำเพชรด้วยดีเสมอมานะครับ งานนี้ก็จะขอกราบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ พระมหาอิสระเลศครับเจ้าวาดวัดคลองสวนนะครับ นี่ครับประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์ เดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้ ไปทำการแสดงที่วัดหนองโพ วัดหลวงพ่อเดิมจังหวัด นครสวรรค์นะพี่น้อง เมื่อคืนอยู่เขตอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ครับ การรำชุดนี้ฝึกสอนโดยพระเอกผู้พ่อครับพระเอกมนรักเอกลาภ เอครับ เอครับ การเต้นการรำในร่างกายต้องพร้อมต้องแข็งแกร่งครับ ฟังการบรรเลงจากทีมงานพิพาทเรื่องเล่าเช้านี้ ทีมงานของคุณสมานบุญจันทร์ พิพาทประจำทีมงานวิเศษธนสอนรามน้ำเพชร ขอบคุณคุณวิเชียรเมืองประชุมครับเป็นผู้ติดต่อเป็นผู้ประสานงานทีมงานสอนรามน้ำเพชรในกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดคลองสวนครับ เดี๋ยวคืนนี้เราแสดงกันจบเรื่อง เราแสดงกันยันเลิก ดูไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเลิกจะประกาศให้ทราบครับ ต้องระหกระเหินตามป่าตามเขาไปก่อนครับ